สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเมื่อคืนนี้ในเกมที่ 5 ประจำค่ำคืนวันศุกร์ที่ 17 กันยายนกันหน่อยดีกว่า ก็ปรากฏว่าแฮร์ธ่าเบอร์ลินก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะกรอยเธอร์เฟือร์ธไป 2-1 ฮะ โดยที่เกมนี้เนี่ยทีมเยือนนำไปก่อน 1-0 จากจุดโทษของบลานิเมียร์เฮอร์โกตาครับ แต่ว่าเจ้าบ้านก็มายิงแซง 2 ลูกตัวจากเจอร์เกนเอ็กเคเลนแคมป์และก็เม็กซิมิเลียนบาวเออร์ของกรอยเธอร์เฟือร์ธเนี่ยทำเข้าประตูเองไปครับ ก็เป็น 3 แต้มของเจ้าบ้านไปในค่ำคืนที่ผ่านมา นั่นเลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยแฮร์ธ่าเบอร์ลินอันดับพุ่งขยับมาอยู่ที่ 9 ครับ หลังจากเก็บเพิ่มเป็น 6 คะแนน ส่วนกรอยเธอร์เฟือร์ธก็ยังอยู่อันดับสุดท้ายของตารางครับ 5 นัดผ่านไปเก็บได้แค่ 1 คะแนนเท่านั้นเอง ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ที่ยิงไป 6 ประตู แล้วก็อันเดรสคามาลิกของฮอฟเฟนไฮม์แอสซิสต์มากที่สุดที่ 4 ลูก แล้วเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันเสาร์ที่ 18 กันยายนฮะก็จะมีอาร์มิเนีย เบเลเฟลเปิดบ้านเจอฮอฟเฟนไฮม์ เอาส์บวกพบกับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัค บาเยิร์นเปิดบ้านเจอโบคุม คู่นี้ PPTV ถ่ายทอดสดให้ดูด้วยนะ ตามด้วยไมนซ์ครับเปิดบ้านเจอไฟรบวก แล้วก็คู่ดึกเป็น FC โคโลนเปิดบ้านเจอกับไลป์ซิกคู่นี้ PPTV ก็ถ่ายทอดสดให้ดูเช่นกัน ส่วนวันอาทิตย์ที่ 19 กันยาก็จะมีสตุตการ์ดเปิดบ้านเจอไบเออร์เลเวอร์คูเซน ดอร์ทมุนด์พบอูนิโอนเบอร์ลิน แล้วก็โวล์ฟสบวกจะเปิดบ้านเจอแฟรงก์เฟิร์ต